ทถ้ามีคนมาจีบเอวาตอนที่พี่เนทไปอังกฤษอะทำไง
คนจีบเอวา
ใช่ ถ้ามีคนมาจีบอะ
หนูพูดเลย แฟนหนูอยู่ต่างประเทศนะชกมวยอยู่ ถ้าเกิดว่าพี่จูบหนู
จีบ
จีบจีบหนูต้องพูดว่า แฟนพี่จะต่อยหน้ามึงให้เละเออ ถ้าใครมาจีบหนูต้องพูดอย่างนั้นแหละ
แบบนี้เหรอต่อยหน้าให้เละแบบนี้
เออบอกว่าแฟนหนูเป็นนักมวย
แล้วถ้าเขาไม่กลัว
บอกว่าแฟนหนูเป็นนักมวย
แต่หนูเป็นนักมวย
เออ
เป็นยูทูบเบอร์แล้ว
เออ
ไปอังกฤษตั้ง3 วันนะ
เออ กลับมาป้องกัน
ดูหน้าเอวา
ไปดีกว่า
ไม่ต้องร้องครับหนู2 วัน
แค่2 วัน
2 วันเจอกัน คิดถึงรักเจอกัน2 วัน รักครับ Love you มา Happy birthday. Bye bye
ไม่อยากให้ไป
Love you.
เดินทางปลอดภัยนะ
Bye.
ไปแล้ว